ครับมะโหนกนขกครับ วันนี้มา ที่บางแสนครับ เป็น ที่เขาบอกว่า โควิดเยอะนะครับ เมืองชลบุรีแล้วก็เออเดี๋ยวผมพาไปดู ตอนนี้ก็เงียบสงบครับ รัฐบาล ออกข่าวว่า มีโควิดที่ชลบุรีนะครับ ก็ไม่มีนักท่องเที่ยวมาเลยนะคอยดูครับ ผมพามาดูของจริงครับ จริงๆแล้วถามพ่อค้าแม่ค้าแถวนี้เขาก็โอเคครับเขาป้องกันตัวเองนะมีมุ้งมีแมทมี เยลมีโย คือทุกอย่างโปรเทคตัวเองครับแต่ว่ารัฐบาลแบบอ่า ออกข่าวมาแบบ กระหน่ำซัมเมอร์เซลทำให้คนกลัวครับก็เลยไม่มากันมันก็เลยทำให้เศรษฐกิจซิบหายวอดครับ นี่ก็เลยเก็บมาฝากเพื่อนๆครับ อ่ะพาไปดู จากเมืองท่องเที่ยวครับที่มี รายได้มหาศาลนะครับ กลับกลายเป็นเมืองร้างอ่ะท่านผู้ชมดูดูนะ อ่ะดูเอง เงียบหมดแล้วครับจริงๆเป็นสถานที่ท่องเที่ยวครับผม วันศุกร์นี่ผมมาวันศุกร์ครับผมวันนี้วันศุกร์ เสาร์อาทิตย์หน้าคนเยอะตอนนี้ก็เงียบ จบข่าวไทยรัฐอ่ะพาไปดูครับ เพราะอะไรครับ เพราะรัฐบาลประโคมข่าวว่ามี นู่นมีนี่มีนั่นอ่าให้คนกลัวนะครับคนก็เลยไม่กล้ามานะครับผม จริงๆมันไม่น่ากลัวขนาดนั้นครับมันเช็คได้ นะครับเช็คได้ เช็คพิกัดได้ว่าอ่ามีโรคตรงไหนตรงไหนนะครับนี่เนี่ยดูดิ อ่ะดูเองแล้วกัน ไม่อยากพูดครับ <laughs> ผม ไม่ใช่คู่ขัดแย้งรัฐบาลครับแต่ว่าเกลียดแม่งชิบหายเลยอืมดูเอง ดูเองครับเงียบสงบ ชิบหายไปวอดหมดเนี่ยอืมผมซื้อข้าวที่ร้านนะบอกว่าโหพี่ขอบคุณมากครับ ที่มาอืม ขอบคุณมากอืมขอบคุณผมที่มาอืม มากินข้าวร้านเขาอ่ะ คิดดูดิ เมืองท่องเที่ยวครับ กับเงียบสงบ ชิบหายไปวอดหมด อ่าเพราะอะไร อ่าพาไปดูเต็มๆครับ เก็บคำมาบอกครับผมของจริงครับมโนกนขกครับ คิดดีทำดีครับบุญรักษาคนคิดดีทำดีแล้วก็อย่าลืมเข้าบ้านใส่แมสนะครับ ล้างหน้าล้างตาอาบน้ำนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ